สวัสดีครับ รายการของงานสอนของครูโกจะรวมโลก จะเริ่มขึ้นในอีก สิบ วินาที สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ten nine seven six five four three two one zero โอเค let's start. อ่าสวัสดีครับ นักเรียนรวมโลกที่น่ารักของครูโกรวมโลกที่น่าเตะ <laughs> นี่ครูโกรวมโลกขอสอนอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ใน <laughs> ท่านอน Um, Good evening, all lovely students of United World Teacher Go. Today is Saturday, eleventh December twenty twenty-one. I come to teach you on the bed. Um, I will tell you later why I have to lay on the bed to teach for this uh, uh, for this. อืมเดี๋ยวจะอธิบายทีหลังเนาะว่าทำไมมันต้องอยู่ในอยู่บนเตียงอย่างนี้ในการไลฟ์อืมวันนี้เสาร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เรามาพบกันวันนี้ผมจะสอนผมเกริ่นหัวเรื่องว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับมะม่วงหิมพานต์นะครับ So today we will learn about uh, cashew nut, all about cashew nuts. uh, first let's watch uh, uh, this uh, video uh, is about cashew nuts in uh, growing in Sisaket province in Thailand นะครับ อันนี้เป็นรายการชื่อว่าก้าวไกลนะเป็นเรื่องเรื่อง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
การ ปลูก มะม่วงหิมพานต์ทางศรีสะเกษที่ที่ศรีสะเกษ Okay, I'll try to translate into English, okay? This uh, broadcast is named ก้าวไกลก้าวไกล means uh, how, how to say uh, just move far ahead, move Far yeah, ahead in the future. Go to the future past
ก้าวไกล
future
ด้วยกัน
and
เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืน
he come ahead something.
เกษตรยั่งยืน
Okay,
แล้วก็โรยเกลือด้วยแล้ว
first,
อันนี้อย่าบอกใครเลยทีเดียวครับ ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับก็
uh, this is the introduction
มาจำหน่ายนะครับ นี่
cashew nut.
เยอะแยะมากมายหลายยี่ห้อเลยทีเดียวแต่ผมก็ไม่รู้ หรอกฮะโลกโอ้โหยอดไปเลยครับ
Then he come to visit.
คุณผู้ชมครับ เห็นอย่างที่ผมเห็นไหมครับว่าทั้งรูปร่างรูปทรงหน้าตาต่างๆนั้นเหมือนลูกชมพู่ครับ
Mm.
แต่มีเมล็ดยื่นออกมาอันแน่ผมเจอแล้วครับคุณผู้ชมครับที่นี่เองต้นตอพันธุ์มะม่วงหิมพานต์ที่เกษตรกรนั้นนิยมครับ
Mm. And he come to uh,
เห็นแบบนี้แล้วแหม
visit
อดใจไม่ได้แล้วล่ะครับ ต้องขอไปตามพิสูจน์
about
ถึงที่กันเลย
cashew nut. And then he come to check the ศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษนะครับ
และในวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่ศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษนะครับเพราะว่าที่นี่นั้นเขาได้ดำเนินการปรับปรุงพันธุ์มะม่วงหิมพานต์ขึ้น
ใกล้บ้านผมนี่เองนะ เขาก็ เขาก็ไม่ปลูก
อะไร นะครับ ยกเว้นบางคนที่แพ้นะครับตัวนี้ก็คือเมล็ดครับที่ยังไม่ได้กระเทาะ
นี่อาจารย์คนนี้ก็อธิบายนะ
ครับ
ส่วนนี้แอปเปิลนะครับ
อันนี้ อัน
อืม
นี้เขาเรียกว่าแอปเปิล
ทุกส่วนของมะม่วงหิมพานต์นี่มีประโยชน์ตั้งแต่ราก
ครับ ครับ
จนจดปลายจดผลเลย
ครับ
นะครับ
นี่
ตัวนี้ยังเอาไปทำประโยชน์ได้เยอะนะ
เขาบอกว่ามันมีประโยชน์
ฮะ
เช่นเอาไปบีบทำน้ำ รับประทานสดได้
ครับ
นะครับ เป็นบรรจุกระป๋องได้นะ
ครับ
เนื้อผลที่เหลือเนี่ยก็เอาไปทำแยม ถ้าเป็นเปลือกที่
He said that all part of
กระเทาะแล้วเนี่ยฮะเขาจะมีสาร
mm,
ที่สำคัญตัวหนึ่งเขาเรียกว่ากรดอะนาคาดิก
ครับ
กรดตัวนี้เป็นสารที่เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ
Anacardic acid.
มากมาย โดยเฉพาะ อุตสาหกรรมที่มีความทนทานต่อความร้อนสูง เช่นผ้าเบรกใช้กันเยอะมาก
อืม เอาไปสู่ผสมของที่ทำผ้า
ครับอย่างต่างประเทศเนี่ยเวลาสั่งซื้อนี่เขาไม่สั่งซื้อเม็ดในนะครับเขาสั่งทั้งเปลือกเนี่ย
ผ้าเบรกเหรอฮะ ฮะ อ๋อ
แล้วเอาไปกระเทาะเพื่อที่จะเอาเปลือกแข็งตรงเนี้ย
ฮะ
เข้าสู่อุตสาหกรรม เพราะเขาต้องการน้ำมันตัว
เดี๋ยวนะ
นี้
ครับพอครับอย่างสถานการณ์ในปัจจุบันของ
นี่ เป็นข้อมูลที่น่าสนใจใช่ไหมล่ะ ว่า มะม่วงหิมพานต์เนี่ยเวลาคนปอกเปลือกเนี่ยจะกลัวน้ำมันที่อยู่ข้างในแล้วก็ต้องเอาทิ้งเนาะ แต่เรารู้ไหมว่าน้ำมันของมันนะมีประโยชน์ น้ำมันที่อยู่ในเปลือกเนี่ยอย่างอาจารย์เขาก็บอกว่า พวกโรงงานอุตสาหกรรมนะเอาไปใช้ในพวกอะไรล่ะอะไรที่ต้องการการทนความร้อนสูง So this professor said that uh, even the oil or the water within the cashew nut shell is valuable for some kind of industry that uh, make uh, equipment that require high uh, heat resistance, something like that.
So this is a benefit of cashew nuts. And uh, one, just one benefit. He said all parts of the cashew nuts are, are valuable, has some utilization. ก็มีประโยชน์เนาะ ทีนี้ก็ฟังต่อไปเขาก็มีการในคลิปนี้ก็
ของมะม่วงหิมพานต์
มีสอนการปลูกต่างๆนะครับ
เราจะเห็นว่า
ผมไม่รู้นี่
มันจะมีทั้งเหลืองทั้งส้มทั้งแดงสลับกัน
เขาก็บอก มีพัน
ครับ
แต่ถามว่าในเรื่องแบบนี้ดีไหมผมว่ามันก็ดี
สก หกจุดหนึ่งนะครับอะไรเงี้ย แล้ว
ก็ดี
เพราะอย่าง
ก็มี
เหมือนกัน
น้อยมันจะกลายเหมือนกับเป็นลูกผสม
บอกถึง บอกถึงสถานที่ซื้อสถานที่ขายอันนี้
เพื่อใช้ประกอบอาหารนะครับ ส่วนอีก
อันนี้จะเป็นสถานที่ซื้อนะ
แดดให้แห้งดีครับนะครับจนจนเก็บได้เพราะไม่งั้นเนี่ยเมล็ดมันจะเน่าเสียครับ
ที่รับซื้อในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
อืมครับ
เกษตรกรก็ต้องเอา
ผมเนี่ยเป็นคนนอกเลยหยิบมาอย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไร
เอาไป
ครับ
นะฮะอย่างนี้ที่อยู่ในมือของพี่สำเนียงนี่คือพันธุ์
ตากให้แห้งก่อนนะครับ
เม็ดใหญ่นี่เออถ้าอยู่ในมือขวาก็คือพันธุ์พื้นเมืองครับ
ครับ
อืม
เมล็ดมันจะเล็กมากเวลาผ่าแล้วเนื้อมันจะนิด
อันนี้
อืม
เดียว
อันนี้คือพื้นเมือง
ใช่ครับ
นะครับและอยู่ในมือนี้
ก็พันธุ์ศรีสะเกษครับหกสิบขีดหนึ่ง
อืม
อ๋อคือสังเกตจากในส่วนของเมล็ดเนี่ยแตกต่างชัดเจนเลย
ครับ นี่ฮะ แตกต่างชัดเจนครับเม็ดใหญ่กับเม็ดเล็ก
ราคา ราคาแตกต่างกันไหมฮะ
เอ่อเมื่อขายแล้วนะฮะอย่างเม็ดใหญ่เนี่ยถ้าผ่าสำเร็จแล้วเนี่ยเราจะขายได้กิโลละสามร้อยสี่สิบบาท
กิโลละสามร้อยสี่สิบนะ
ถ้า สามร้อยสี่สิบบาทเม็ดขาวนะฮะ
ฮะ
ครับถ้าเมล็ดเล็กอย่างเงี้ยนะครับก็กิโลหนึ่งประมาณสักสามร้อย
อืมอืมอืม
อืม
ก็ต่างกันเยอะครับ
ครับผมแล้วนี้เกษตรกรเวลานำมา
ครับ
อืม
ขายเรานี่นะฮะราคาเป็นยังไงบ้าง
เกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยจะค่าเกรดกันมา
อืม
เวลาเราเรารับซื้อนะฮะ
เขาขายกันมาเราต้องมาแยกอีก
อ๋อไม่ฮะเราก็ซื้อเขารวมเลยฮะซื้อค่าเลย
ฮะ ออกมาเหมาเลย
ก็
นะครับการตีราคา
ให้ดูประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ คลิป อ่า วิดีโอมะม่วงหิมพานต์ So uh, this is, I think this is enough to show you some video of cashew nuts. Then I will now show you the my own experience with that. Okay, let's see this. ประสบการณ์ของผมกับ นี่เนาะมะม่วงหิมพานต์ในอ้อย เนี่ยเนื่องจากว่าผมไป จำได้นะตอนที่ผมไปซ่อม จานดาวเทียมให้น้านายใหญ่นั่นนะครับ ก็น้านายใหญ่มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เยอะนะครับมีต้นที่อยู่ข้างบ้านแล้วทีนี้ก็ มีลูกทิ้งเกลื่อนกลาดอยู่แถวนั้นผมก็เลยได้ขอน้าน้าติ๋มก็เลยให้มาเนี่ย ใส่ถุงมีเยอะนะครับก็เลยเอามาทดลองนะครับ เอามาเริ่มแรกก็ทดลองก่อนอันนี้ ใส่ในกระทะแล้วก็ไปเผานะครับ ไปเผาเอ้ยไปคั่วอย่างเงี้ยดูตามคลิปเขาบอกนะเขาบอก ในอันนั้นเขาบอกคั่วจนมันไหม้นะ ผมก็เลยคั่วนานไง จนควันออกอย่างเงี้ยเนาะ มีมีลักษณะว่าเปลือกนั้นติดไฟ ผมก็เอาออกทีนี้ ผลเป็นยังไงนะหรือ มันก็ดำไปหมดกินไม่ได้สักเม็ด <laughs> ก็เลยอันนั้นนะครับเลยไม่ได้กิน แต่ว่าผมยังไม่ยอมแพ้เนาะนี่นะครับเอามาทุบแล้วมันดำไปหมดเลยนะ อ่า okay I tell you the story in English that I got this cashew nut from uh, my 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 aunt and my uncle and then I first I try to uh, how to say grill it or fry it no um, and and okay but because I let the fire run for so it burned all of it burned but I didn't give up I try again นะครับก็ลองใหม่อีกครั้งนะครับ คราวนี้ก็กะว่า ไม่สุกมากอย่างเดิมนะครับ ผมก็ใช้วิธีการเอาออกมาชิม เอาออกมาทุบมาชิมไปครับ แม้ว่ามันจะดูมีน้ำยาง ผมก็ไม่กลัวมันนะผมผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่ามันจะอันตรายนะแล้วผมก็จนคิดว่าได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้อ่า so I in the second time I I I tested at several times uh, uh, before it's will uh, before it get burnt. Anyway, not not so many that was edible in this set. แล้วก็นอกจากนั้นผมก็ยังลองอีกวิธีหนึ่งว่าเออเห็นมีคนว่าเผาอย่างนี้ก็ได้ก็คือเผากับเฟือง Another method that I tried was to uh, burn it with this straw and it kind of work but I lost uh, pretty much uh, only a little seeds uh, were edible ก็มีอันที่กินได้ไม่กี่อันนะครับ ทีนี้ก็วันต่อมานะเดี๋ยวให้ดูหลังจากเสร็จอันนี้นะ แล้วผมอะไรล่ะผมก็ขี่จักรยานไปบ้านพ่อแม่อ่ะจักรยานสีแดงไอ้จักรยานนี้นะครับ นี่มี นี่เห็นไหม มียาง แล้วก็ มั่นคงกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็เอารองเท้ามาตัด ก็ใส่ลำโพงบลูทูธแต่ มองชัดเจนนะครับ หน้าจอมือถือพออยู่ใกล้ตา แล้วก็ทีนี้พอไปบ้านพ่อแม่เนาะ ผมก็เอา ไอ้ มะม่วงหิมพานต์ส่วนหนึ่งไปลอง ก็ตามที่เห็นในวิธีการอีกอันหนึ่งนะคลิปหนึ่งแต่แต่ทำไม่ได้ตามเขาหมดหรอกเขาบอกว่าให้เอาไปนึ่งแล้วเอาไปตากนะแต่เนื่องจากผมไม่มีเวลาจะตากใช่ไหม ผมก็เลยเอาไปนึ่งแล้วก็มาอบด้วยหม้ออบลมร้อน This is another method that I tried when I went to my parents' home. I steamed these cashew nuts, then put in this uh, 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 how how to call this thing, the uh, uh, I forgot the word in English, my apology. Just use uh, air air fry, something like that, right? Uh, air fryer. And then it it took a long time because it, at first uh, for twenty minutes still unedible. So I continued thirty minutes more or twenty minutes more. Eventually, eventually I got this. Uh, this I ate. So this is uh, kind of quite edible. So and then, but before leaving my parents, I tasted it, and uh, there's some oil or yeah, something that look like oil from the seeds left in the plate. So I apply the, this oil to my legs, both legs, just to nourish my dry skin. I, I thought that it can make my uh, skin uh, look more moisture, uh, has more moisture, something like that. So I, I apply on my leg. This was on Tuesday, last Tuesday. นี่เป็นวันอังคารนะครับ ที่หลังจาก อบลมร้อนนั่นแล้วมันก็ได้น้ำมันนี่มานะครับ ไอ้ผมก็ขาแตกขาลายนะครับ วันนั้นปั่นจักรยาน แล้วก็ เกิดนึกพิเรนคือรู้นะครับ อ่านอ่านในเน็ตว่า มัน เขาเขาเขากลัวกันมากนะครับ คนที่ปอกเม็ดมะม่วงหิมพานต์ดูใน YouTube เนี่ยเขาใส่อะไรรัดกุมมากเขากลัวมันกระเด็นโดนตัว แต่เท่าที่มันโดนมือโดนนิ้วผมผมไม่เห็นว่าผมจะเป็นอะไรเลย ผมก็เลยนึกว่าผมมีภูมิต้านทานหรืออะไร ผมก็เลยลองมันนะครับ ทาแบบทาแก้ผิวแตกเนี่ยเนาะทาขาสองเนี่ยอันนี้ปั่นจักรยานมา จักรยานก็ดันมาโซ่ตก นี่พอกลับมาถึงบ้านครับท่าน อันนี้เขาเอ้ยมันออกอันนี้ครับ ตอนนี้ผม ผมต้องถ่ายขาไว้เลยเพราะว่ามันเริ่มรู้สึกร้อนร้อนเผาๆในขานะครับ It's became heat, heat very hot in my legs after I apply this, both legs, especially on the uh, โดยเฉพาะอย่างยิ่งขาขวานะครับ in the right leg that I let it exposed to sunlight because I have to avoid uh, the trouser, the pants from touching the chain of the bicycle. ก็เนื่องจากว่าขาขวาเนี่ยต้องต้องม้วนขากางเกงขึ้นนะครับ เพื่อไม่ให้มันติดกับน้ำมันในโซ่รถอะไรเนี่ยนะครับ เพื่อไม่ให้มันเปื้อนโซ่ไอ้ขาขวาก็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 โดนแดดเยอะกว่านะครับ ก็รู้สึกแสบมากกว่าอยู่ ทีนี้ก็ไปปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกต้นไม้เอาฟางคลุม ทีนี้เอาเมื่อถอดรองเท้าเอ๊เริ่มรู้สึกผิดปกติไปเรื่อยนะครับ มันร้อนๆอันนี้อันนี้ก็ลองเอาว่านหางจระเข้นะครับ ทานิดหนึ่งรู้สึกร้อนๆมีว่านหางจระเข้เหลืออยู่นิดหนึ่งไอ้ทาทีนี้ในคืนนั้นครับ เริ่มแล้วครับอาการดำขึ้นมาครับ เริ่มดำคล้ำเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็อ่านเอายางเปลือกเขาบอกว่าถ้าถูกภายนอกให้ล้างน้ำสะอาดหลายๆครั้ง ทีนี้พอผมซักผ้าผมก็ล้างขาเนาะล้างขาหลายครั้งอ่าทีนี้ไอ้แล้วก็แต่ว่ายังดำครับ ก่อนจะไปหาพ่อแม่ผมก็ไอ้นี่มันมันก็คล้ำขึ้นมาอีกเนาะแล้วก็เนี่ยเริ่มพองครับ มันก็จะพอง ผมก็ยังฝืนที่จะไปจักรยานนะครับ ตั้งใจจะปั่นจักรยานไป แต่ว่ายางแบนพอดีจักรยานยางแบนในวันนั้น ก็เลย เอ่อ ได้ทำป้ายแล้วก็ขี่ขับรถยนต์ออกไปไป เจอรถทางตุย ขวางทางนิดนึงก็ สุดท้ายก็ขับรถยนต์ไปถึงบ้านพ่อแม่ ดีที่แม่มี ว่านหางจระเข้นะครับว่านหางจระเข้ So I got uh, aloe vera from my mom. She has pretty much of uh, much aloe vera that she planted. I applied. Uh, lucky that my bicycle had no tire, otherwise I would ride a bicycle uh, with the leg like this, and that will be a tragedy for my legs, I think. So after that, still not good, even though I apply aloe vera. Then, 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 I came back with the car, I parked here. I was smiling. I thought I was okay, but not. My symptom got worse. Then in the morning, I realized that I could not. ก็ สรุปว่า อ่าเดี๋ยวจะสรุปเลยแล้วกัน ผมไม่อยากให้ท่าน ดูภาพขามาก เพราะว่ามันไม่น่าดู I don't want you to see more photos of my legs because I think that's not uh, that's not good to see. Um, so it turned out that uh, my symptoms became more and more serious. And since yesterday morning, I could not walk at all. From yesterday morning and today until today. So two days already that I couldn't walk. What I do for moving? I just use a chair, several chairs to connect together and move my move the chair a little bit at a time to uh, go for uh, go to toilet or go to have uh, meals like that. And I kept I keep lying to my parents that I'm okay. I just uh, I would go to them like this time, that time. Then I said, oh, I had this work, I cannot go, something like this. Uh, uh, still, even until now, I can be here because uh, in this uh, my private land is very, very good for me.
It allows me to have privacy. Privacy is very important in healing uh, yourself when you get any sickness, when nobody come to disturb you, or when you don't need to care about others, then you can take good care of yourself and maybe you can recover fast, faster than being with others, I think. So um, ผมก็คิดว่า ผมก็หลอกพวก <laughs> ครอบครัวตลอดนะว่าอาการดีแล้ว ก็จะไปเวลานั้นเวลานี้ แต่ความจริงก็คือผมเดินไม่ได้มาสองวันละ ไปไหนมาไหนก็ใช้การนั่งบนเก้าอี้แล้วค่อยขยับเก้าอี้ไปทีละนิดทีละนิด ขามันอ่าแย่ แต่ว่าก็ได้แต่หวังว่าแผลยุบลงแล้วมันก็จะดีขึ้นนะ แล้วอืมผมก็ไม่อยากที่ไปที่อื่น ไม่อยากจะไปหาหมอด้วยเพราะผมคิดว่า อย่างหนึ่งก็คือผมไม่ได้ฉีดโควิดด้วยนะ <laughs> แล้วก็ผมคิดว่าอ่าอ่าถ้าไปหาหมอนี่ผมจะต้องเหนื่อย แล้วผมก็ไม่มีเงินด้วย ต้องรบกวนเงินของพ่อพ่อแม่พ่อแม่พี่ๆแล้วแถมยังไปต้องไปทำให้หมอเหนื่อยอีกใช่ไหมหมอก็ต้องมาเหนื่อยกับความทะลึ่งของผมที่ไปลอง ลองเอาน้ำมันเม็ดมะม่วงนี่มาทาขาเสือกทะลึ่งเองรับผิดชอบตัวเองไปก็สมควรละก็อยู่นี่แหละครับอยู่นี่มันก็ได้พักฟื้นนะการที่เราไม่ไม่ต้องกังวลว่าใครจะมายุ่งอะไรกับเราเนี่ยมันทำให้เราได้พักฟื้นดีขึ้นนะเราคิดว่ามันดีต่อการรักษาตัวเองก็เลยหลบเลี่ยงที่จะไปหาพ่อแม่ไปอยู่บ้านพ่อแม่มันมันไม่สะดวกเหมือนอย่างบ้านผมเนี่ยนะแม้ว่าผมจะต้องทำกินเองผมก็ยังรู้สึกว่าสะดวกกว่าเยอะนะครับก็หวังว่าพรุ่งนี้ได้พรุ่งนี้วันอาทิตย์เนาะพักฟื้นอีกวันหนึ่งก็น่าจะดีขึ้นมากนะแล้วหวังว่าจะไม่มีใครมากวนวันนี้ก็มีฮักคนมาเรียมีนักติ๋มมาอันนั้นนะครับยืมมีดผมก็เลยได้เดินไกลกว่าทุกวันเดินเดินนี่หมายถึงว่าขยับเก้าอี้นะขยับเก้าอี้ไกลกว่าทุกวันมันก็เลยรู้สึกขาตึงมาอีก อาการที่ว่าเหมือนจะดีขึ้นแล้วนะ รู้สึกว่าตัวเองเหมือนจะหายแล้วกลับ สุดไปอีกก็ อ้าวแต่ก็ ลองแล้วแต่ แล้วแต่โชคชะตาละกันนะ โอเค เนาะ หวังว่าจะได้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ So I hope to see you again tomorrow. That's all I want to teach, to let you know my lesson today. ก็อยากจะถ่ายทอดบทเรียนของตัวผมเองให้ฟังก็เพียงเท่านี้แหละครับวันนี้ So หวังว่าจะได้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ Hope to see you again tomorrow. That's all for today. Bye bye. Good night. Have a good dream, everybody. เข้านอนกันเร็วๆนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอพักผ่อนให้ อ่าเต็มที่เพื่อสุขภาพที่ดี โอเค Have good rest, everyone. Bye. Sweet dream.